จากเหตุสะเทือนขวัญเยาวชนอายุ สิบสี่ ปีก่อเหตุใช้อาวุธปืนบุกยิงผู้คนกลางห้างดังใจกลางเมือง ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากในสังคม ถึงประเด็นของการใช้ความรุนแรง ครอบครัว สื่อสังคมออนไลน์ เกม รวมถึงการครอบครองอาวุธปืน ที่ดูจะหาง่ายเหลือเกิน ซึ่งล่าสุดนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไม่รอช้า ได้สั่งกรมการปกครองห้ามออกใบอนุญาตพกปืนให้กับบุคคลทั่วไปทุกกรณี พร้อมเล็งขึ้นทะเบียนบีบีกัน งานนี้จะเหมือนวัวหายแล้วล้อมคอกหรือไม่ สำหรับประเด็นการครอบครองอาวุธปืนเป็นประเด็นที่ถูกจับตาไม่ใช่เพียงแค่ตำรวจทหารหรือประชาชนทั่วไปเท่านั้น บรรดานักการเมืองสสในรัฐบาลเศรษฐาหลายคนก็แจ้งถือครองอาวุธปืนจำนวนมากเช่นกัน โดยสำนักงานปปช.ได้เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาอย่างต่อเนื่องซึ่งพบว่าชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และยังเป็นหัวหน้าทีมปราบมาเฟียผู้มีอิทธิพลทั่วประเทศ ได้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน ถือครองอาวุธปืนไม่ได้ระบุชนิดอย่างน้อย ยี่สิบสาม กระบอก ด้านนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรครวมไทยสร้างชาติ ก็มีมากถึง ยี่สิบสาม กระบอกโดยได้มาระหว่างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะที่นายพานุวัฒน์สะสมทรัพย์บุตรชายของนายชัยยาสะสมทรัพย์บ้านใหญ่นครปฐมแจ้งมีปืน สิบหก กระบอก ทั้งแบบออโตเมติก ปืนสั้นลูกโม่และกึ่งออโตเมติก และปืนยาวเดี่ยวลูกซอง มาต่อกันที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พรรคพลังประชารัฐแจ้งมีปืน เจ็ด กระบอก เป็นปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติ ห้า กระบอก ปืนสั้นลูกโม่ หนึ่ง กระบอก ปืนเดี่ยวไรเฟิล หนึ่ง กระบอก และสสหญิงที่น่าจับตาอย่างธีรรัตน์สำเร็จวานิช สสกทมพรรคเพื่อไทย ก็ได้มีอาวุธปืน สี่ กระบอก ได้มาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในทรัพย์สินของบรรดาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในรัฐบาลเศรษฐาเท่านั้นซึ่งยังมีอีกหลายคนที่ถือครองอาวุธปืนกันมากกว่าหนึ่งกระบอก เหตุใดจึงมีมากขนาดนั้น เพราะความจำเป็นหรือเป็นเพียงของสะสมเพิ่มอำนาจบารมี